ชีวิตเราทุกคนล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎนี้คือหัวใจสำคัญในพุทธศาสนา ที่สอนให้เราเข้าใจเหตุและผลของการกระทำ กรรมคือการกระทำของเราเอง ทั้งทางกาย วาจา ใจ ที่มีเจตนาเป็นเครื่องปรุงแต่ง เจตนาที่ดีนำมาซึ่งบุญ เจตนาที่ไม่ดีนำไปสู่บาป สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงโชคชะตาที่ถูกกำหนด แต่เป็นผลลัพธ์จากการกระทำของเราในอดีตและปัจจุบัน ในชีวิตประจำวัน กฎแห่งกรรมทำงานอยู่ตลอดเวลา ทุกความคิด คำพูด การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูก เมื่อเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจกับผู้อื่น เมล็ดพันธุ์แห่งความดีนั้นจะนำพาความสุขและความสงบมาให้เรา หรือเมื่อเราโมโห ขุ่นเคืองใจ เมล็ดพันธุ์แห่งความไม่ดีก็จะนำพาความทุกข์ร้อนกลับมาสู่ใจเราเช่นกัน ดังนั้นจงมีสติระลึกรู้ก่อนที่จะคิด พูด หรือทำสิ่งใด หมั่นสร้างบุญด้วยการทำความดี ละเว้นความชั่ว และฝึกฝนจิตใจให้สงบ นี่คือกุญแจสำคัญที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง